มาตรการต่อมานะครับเป็นเรื่องภาษีอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นมาตรการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างและลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งรายละเอียดก็คือลดภาษีนะครับสำหรับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่จะจัดเก็บตามกฎหมายว่าด้วยภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับโดย ให้ลดภาษีในอัตราร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนภาษีที่คำนวณได้ตามมาตรา สี่สิบสอง หรือมาตรา เก้าสิบห้า แล้วแต่กรณีสำหรับการจัดเก็บภาษีของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างดังต่อไปนี้ หนึ่ง ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม สอง ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัย สาม ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ เป็นประโยชน์อื่นนอกเหนือจากเกษตรกรรมและที่อยู่อาศัยที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพนะครับอันนี้ก็จะได้รับ การลดภาษีในอัตราร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยละ เก้าสิบ นะครับของจำนวนภาษีที่คำนวณได้ สำหรับการจัดเก็บในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกมาตรการหนึ่งนะครับคือมาตรการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัยก็จะมีการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนการโอนอสังหาริมทรัพย์จากเดิมร้อยละสองเหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และลดค่าจดทะเบียนการจำนองอสังหาริมทรัพย์จากเดิมร้อยละหนึ่งเหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เฉพาะการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ดังนี้ หนึ่ง ที่ดินพร้อมอาคารประเภทบ้านเดี่ยวบ้านแฝดบ้านแถวหรืออาคารพาณิชย์จากผู้จัดสรรที่ดินตามกฎหมายว่าด้วยการจัดสรรที่ดิน หรือ สอง ห้องชุดจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียนอาคารชุดในราคาไม่เกิน สาม ล้านบาทต่อหน่วยโดยการจดทะเบียนการโอนและการจดจำนองอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยต้องดำเนินการในคราวเดียวกันนะครับทั้งนี้ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ถัดจากการประกาศในราชกิจจานุเบกษาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ในมาตรการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะลดเหลือร้อยละเก้าสิบสำหรับการจัดเก็บภาษีของปีภาษี สองพันห้าร้อยสิบสี่ รวมถึงมาตรการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัยส่งผลให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปท.ต้องสูญเสียรายได้ประมาณ สี่ หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางคณะรัฐมนตรีเห็นควรมอบหมายให้สำนักงบประมาณและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดสรรงบประมาณเพื่อชดเชยรายได้ให้แก่อปท.ตามความเหมาะสมด้วย